titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เพลง Made to Love ของเซียวจ้านได้รับการรับรองอีกครั้ง ล่าสุด Made to Love ได้คว้ารางวัลซิงเกิลขายดีอันดับหนึ่งในสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษ โดยได้รับการจัดอันดับจากนิตยสารอังกฤษ Far Out ให้เป็นอันดับหนึ่งในรายการ ยี่สิบ ซิงเกิลดิจิตอลที่ขายดีที่สุดตลอดกาล ในขณะเดียวกัน Made to Love ยังคว้าอันดับสองในชาร์ต iTunes ทั่วโลกอีกด้วย ติดอันดับที่เจ็ดใน ไอ เอฟ เอ Global Single Chart เป็นอัลบั้มดิจิตอลที่ขายดีที่สุดประจำปี และยอดขายอัลบั้มจีนชุดแรก รวมถึงซิงเกิลดิจิตอลยอดนิยมประจำปี และอื่นๆ เซียวจ้านยังคงปลดล็อกความสำเร็จใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่าเขาได้ทำลายขอบเขต และข้ามขอบเขตสู่โลกอย่างไม่หยุดหย่อน เมื่อเร็วๆนี้ผู้จัดงาน Global Chinese Pop Music Chart ได้ประกาศว่าในปีหน้าจะมี สาม งาน ซึ่งทั้งหมดจะเชื่อมโยงกับสวัสดิการสาธารณะ และเซียวจ้านไอดอลที่โดดเด่นจะปรากฏในรายการ หลังจากที่ผู้จัดงานได้ปล่อยภาพโปสเตอร์โปรโมท จะเห็นได้จากภาพว่าเซียวจ้านเป็นนักร้องชายยอดนิยมยอดเยี่ยม นักร้องชายยอดนิยมยอดเยี่ยมเพลงทองคำที่ดีที่สุด และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง ตามรายงานดังกล่าว เซียวจ้านจะเข้าร่วมในพิธีสวัสดิการสาธารณะ ประจำปี พิธีสวัสดิการสาธารณะครบรอบ แปด ปี และพิธีมอบรางวัลซูเปอร์มาร์เก็ตในปี สองพันยี่สิบสาม ในงานนี้มีผู้เข้าร่วมหลายคนเช่น เซียวจาน หลี่อี้ชุน เหรินเจียหลุน เจเจหลิน เจโช อีสันชาน ถันเจียนซื่อ ซึ่งพวกเขาล้วนเป็นนักร้องที่ทรงพลังอย่างแท้จริง สำหรับเซียวจาน เขาสามารถปรากฏตัวบนเวทีของกิจกรรมสวัสดิการสาธารณะ ร่วมกับผู้อาวุโสด้านดนตรีหลายคนนั้น ถือเป็นการยอมรับในตัวเซียวจ้านอย่างสูง อีกทั้งความแข็งแกร่งและคุณภาพการร้องเพลงของเขา ก็ดีมาก จากเสียงตอบรับของแฟนๆ ทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอ ในฐานะไอดอลที่โดดเด่น และศิลปินที่ทรงพลัง เซียวจ้านยังเด็กมาก ซึ่งหมายความว่าในอนาคต เซียวจ้านจะมีส่วนร่วมในเส้นทางศิลปะการแสดง และสาธารณประโยชน์มากขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนว่า เซียวจ้านจะยังคงรักษาแรงบันดาลใจเดิมของเขาไว้ รักษาทัศนคติแบบติดดิน และทำงานหนัก ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ และอยู่ยงคงกระพัน สำหรับเวทีของเซียวจ้าน ความโด่งดังของเซียวจ้านนั้น ไม่เหมือนใครในวงการบันเทิงในปัจจุบัน ทุกๆครั้งที่เขาปรากฏตัว เขาสามารถดึงดูดผู้คนจำนวนมาก ในการถ่ายทอดสด หรืองานเลี้ยงในงานเทศกาลต่างๆ และแฟนๆของเขาก็คิดเป็นสัดส่วน ถึงครึ่งหนึ่งของประเทศ ทุกการเคลื่อนไหวของเขาสามารถดึงดูดผู้คนได้เสมอ การอภิปรายที่ร้อนแรงในหมู่ชาวเน็ต โพสต์ทั่วไปของเซียวจ้าน จะมียอดการกดไลค์ รีทวีต และการแสดงความคิดเห็นอย่างน้อย สามถึงสี่ ล้านครั้ง และส่วนใหญ่มักจะเกิน สิบ ล้านคน เช่น การโพสต์ภาพของน้องถั่วเมื่อ เก้า วันก่อน มียอดการกดไลค์สูงถึง สิบจุดสี่หก ล้านครั้ง อย่างไรก็ตาม แฟนๆที่ติดตามของเซียวจ้านมีเพียง สามสิบเอ็ด ล้านต้นๆเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากจำนวนการกดไลค์หลายสิบล้าน ของเขา ยอดการเข้าชมของเขาสูงมากเป็นประวัติการณ์ ผู้คนจำนวนมากที่มีการเข้าชมน้อยกว่าเซียวจ้าน แต่มีจำนวนแฟนๆเกือบ หนึ่งร้อย ล้านคน ในขณะที่ผู้ที่มียอดคนติดตามใกล้เคียงกับเซียวจ้าน หรือ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านคน พวกเขาจะมียอดการกดไลค์เพียง หนึ่งหรือสอง ล้านครั้ง ในการโพสต์เท่านั้น ความแตกต่างของข้อมูลนั้นใหญ่มากจริงๆค่ะ หลายคนมองว่าเรื่องนี้เป็นจุดที่โดดเด่นมากเป็นพิเศษของเซียวจ้าน โดยบอกว่าจำนวนไลค์แบบ dynamic ของเซียวจ้าน มีมากกว่า สิบ ล้านครั้ง และเขาก็จะต้องซื้อกองทัพเรืออย่างแน่นอน หรือพูดง่ายๆก็คือ เขามีการซื้อข้อมูลอย่างแน่นอน แต่ข้อมูลของเซียวจ้านนั้นเป็นความจริง และถูกต้องเสมอ หลายคนค้นหานับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ไม่พบช่องโหว่ใดๆ แน่นอนว่าถ้าเป็นเรื่องจริง เซียวจ้านจะโดนทำลายอย่างไม่ต้องสงสัย และสถิติของเซียวจ้านที่มีมากกว่า สิบ ล้านคนนั้น เป็นเพราะเขามีแฟน active หรือแฟนสดจำนวนมากมายมหาศาล จำนวนแฟนๆและจำนวนแฟน active ของคนอื่นๆ ก็คือ หนึ่งร้อยต่อหนึ่ง ซึ่งดีมากอยู่แล้ว จำนวนแฟนๆและจำนวนแฟน active ของเซียวจ้าน เกือบจะถึง สามต่อหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงสามารถคว้าแชมป์ในการต่อสู้เป็นพิเศษ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้เกิดจากทักษะและความสามารถของเขาเอง หลายคนบอกว่าเขาสามารถคว้าแชมป์ทุกรายการได้ เพราะเกิดจากจำนวนแฟนๆสดของเขา อย่างไรก็ตาม ถ้าเซียวจ้านมีความสามารถและทักษะการแสดงที่ไม่ดี เขาจะมีแฟนสดหรือแฟน active จำนวนมากได้อย่างไร เพื่อรักษาสถานะที่ดีขึ้น ในงานภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ นักแสดงหลายคนจะออกกำลังกายเป็นการส่วนตัว แต่ความฟิตต้องอยู่ในระดับปานกลาง เพราะความฟิตที่มากเกินไป จะทำให้รูปร่างเสียรูปทรง แม้กระทั่งกล้ามใหญ่และคอหนา ซึ่งจะทำให้ส่งผลกระทบต่อรูปร่างของพวกเขา ในระดับหนึ่ง แต่สัดส่วนกล้ามเนื้อของเซียวจ้าน ที่เกิดจากการออกกำลังกายนั้น กำลังอยู่ในสถานะที่ยอดเยี่ยม หล่อเหลา ดูแข็งแกร่งแต่ก็ยังฉายแววถึงความน่ารัก สดใสและหวานละมุนอีกด้วย และยอดการดูวิดีโอของวล็อกล่าสุดของเขา ก็สูงถึง สามสิบหก ล้านครั้งในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง มีคนดู สี่สิบเอ็ดจุดหกสอง ล้านครั้ง มียอดการกดไลค์ สี่จุดศูนย์เก้า ล้านครั้งใน สอง วัน ตามข่าวล่าสุด เซียวจ้านในบทบาทของหมอกู้เว่ย ได้ติดอันดับสูงสุดดัชนีบทบาทของรายการวีลิสปี สองพันยี่สิบสอง ได้คว้าแชมป์สูงสุด top one ด้วยดัชนี เก้าจุดสามห้า นับตั้งแต่ออกอากาศ ก็ติด top chart มากมายมาโดยตลอด มีเรตติ้งสูง ความนิยมของเว็บคาร์ก็สูงมากเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นผลงานที่ดีและตัวละครที่ดีมาก ความสามารถในการแสดงละครของเซียวจ้าน ได้รับการรับรองแล้ว ไม่มีข้อบกพร่องในแพลตฟอร์มทั้งหมด และตั้งตารอละครเรื่องใหม่ของเซียวจ้าน ในเรื่องอี้กูเหยา ทะเลในฝัน Sunshine with Me และละครเวทีเรื่อง Dream Life Dream โดยพื้นฐานแล้ว เซียวจ้านไม่ได้สนใจในรายการวาไรตี้ เขาต้องการเป็นนักแสดงมืออาชีพ ยึดมั่นในเส้นทางของตัวเอง และฝึกฝนทักษะการแสดงของเขาเอง เมื่อเร็วๆนี้ โปรดิวเซอร์ของคุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก ที่นำแสดงโดยเซียวจ้านและหยางจือ ได้พูดคุยเกี่ยวกับนักแสดงนำทั้งสอง และเปิดเผยเหตุผลที่เลือกเซียวจ้านเป็นนักแสดง และยอมรับว่าการร่วมงานกันของเซียวจ้านและหยางจือ มีความรู้สึกที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษของ ซี พี และพวกเขาก็เข้ากันได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ ในระหว่างกระบวนการให้ความร่วมมือ ตามที่ผู้อำนวยการสร้าง เขายังบอกอีกว่าเซียวจ้านมีความกระตือรือร้นมากในกองถ่าย จะใช้ความคิดริเริ่มในการสร้างกลุ่ม และมักจะช่วยเหลือนักแสดงหนุ่มเมื่อประสบปัญหา เขามีทัศนคติที่อดทน และห่วงใย เป็นนักแสดงที่ดีและมีความรับผิดชอบ นิสัยใจคอและภาพลักษณ์ของเซียวจ้าน เข้ากันได้ดีกับนักแสดงคนอื่นๆ เมื่อพิจารณาจากปฏิกิริยาของแฟนๆ ทุกคนบอกว่าความสำเร็จไม่เคยเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ความสำเร็จของละครมีหลายปัจจัย เช่น บทภาพยนตร์ บรรยากาศของทีมงาน สภาพแวดล้อมในการถ่ายทำ ความแข็งแกร่งของนักแสดง พูดได้เลยว่าเซียวจ้านสามารถดูแลพวกเขาได้ทั้งหมด และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ